หลังจากทางด้านของ PLA ของจีนนะคะทำให้โลกตื่นตะลึงกันไปค่ะจากเรือบรรทุกเครื่องบินลำที่3นะคะที่สามารถปล่อยตัวเครื่องบินรบได้ด้วยระบบแม่เหล็กไฟฟ้าไปแล้วก็มีสื่อมวลชนค่ะแน่นอนนะคะมาถามท่านโฆษกของกระทรวงกลาโหมของจีนหรือ PLA นะคะว่าแล้วลำที่4ล่ะว่ายังไงจะเห็นเมื่อไหร่จะเสร็จเมื่อไหร่และจะขับเคลื่อนด้วยพลังงานอะไรจะใช่พลังงานใหม่อย่างที่ทุกคนอยากให้เป็นหรือเปล่านะคะท่านโฆษกก็บอกว่าขออุบเอาไว้ก่อนนะคะสำหรับลำที่4ตอนนี้ก็ดูลำที่3ไปก่อนนะคะขนาดลำที่3นี่ก็ตื่นตะลึงกันไปทั่วโลกแล้วนะคะก็ลำที่4เนี่ยจะเป็นพลังงานอะไรเนี่ยจีนเองเนี่ยไม่ได้ตามกระแสไม่ได้ตามคนอื่นนะคะไม่ได้ตามกระแสโลกแต่อย่างใดแต่ดูที่ความเป็นจริงหน้างานนะคะว่าลำที่4เนี่ยมันจำเป็นไหมที่วิ่งอยู่ในทะเลใช่ไหมคะวิ่งอยู่ใน มหาสมุทรแปซิฟิกหรือว่าทะเลจีนบ้านจีนหรือว่าในช่องแคบเนี่ยมันมีความจำเป็นถึงขนาดที่จะต้องใช้พลังงานตัวใหม่ที่ทุกคนอยากให้ใช้หรือเปล่าเพราะว่าเป้าประสงค์ของเรือของจีนกับเป้าประสงค์ของเรือของสหรัฐเนี่ยไม่เหมือนกันนะคะสหรัฐเองต้องเดินทางไปรอบโลกนะคะเพราะว่าเขาเป็นตำรวจโลกนะคะแต่จีนเนี่ยไม่ใช่จีนมีเอาไว้แค่ใช้เฝ้าบ้านเท่านั้นเองนะคะแล้วก็เอาไว้ดูแลผลประโยชน์ทางด้านการค้าเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยเป้าประสงค์ในการใช้งานเนี่ยแตกต่างกันนะคะไม่จำเป็นที่จะต้องไปตามใครแล้วก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปตามกระแสสังคมแต่อย่างใดนะคะอยู่บนความเป็นจริงอยู่แบบตัวของตัวเองค่ะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะคะ